ลิซ่ากินเลยลูก ก็หนูร้องหิวไม่ใช่เหรอ วันนี้ก็จะพาลิซ่าไปหาพี่ป๊อปอีกแล้ว ไปหาพี่ป๊อปกันนะคะ อุ้ย เสียงพี่ไก่อีกแล้ว ปั๊มนี้ใช่ไหมคราวที่แล้วที่เดือนที่แล้วที่หนูมาพักตรงนี้ด้วยอ่ะ มาหยุดพักตรงนี้ใช่ไหม ก็ได้ยินเสียงพี่ไก่อีกละ อุ้ย ตกใจ <laughs> งงเสียงพี่ไก่ว่าพี่ไก่มาจากไหนเนาะ เห็นตัวไหมพี่ไก่อยู่ไหน โอ้อยู่นู่น โอ้พี่ไก่อยู่ในพุ่มไม้ ลิซ่ากลัวไหมลูก กลัวไหม หืม นั่งรถก็เอาใส่ตะกร้ามานะคะ ก็ร้องเป็นพักๆนะ เพราะว่านางยังไม่ชินน่ะ ใช่ไหมคะ ลิซ่าไม่ชินเลยใช่ไหม เพราะหนูไม่ค่อยได้ออกนอกบ้านเนาะ ไปไหนไปไหนไม่ไปลูกไม่ไป ตอนนี้ลิซ่าก็อายุได้2 เดือนแล้วนะคะ โตขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย วันนี้ลิซ่าจะไปไหนคะ ฮะ ลิซ่าไปไหนลูก ว่าไง สบายใจเลยใช่ไหมคะ นอนเล่นแบบสบายใจเลย โอ้ย คนเก่ง เห็นไหมคนเดินไปเดินมานั่นน่ะ
นี่แกแอปที่ซื้อคูปองส่วนลดของกินเยอะๆชื่ออะไรนะ แล้วแอปที่ซื้อตั๋วหนังได้ถูกๆอ่ะ แล้วที่ใช้สแกน
ไปกลับแล้วยังลูก กลับบ้านยัง ไปหาพี่ป๊อปกันเร็ว มานอนเอกเขนกอะไรตรงนี้แล้ว